สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูวุ้นเส้นผัดไข่ครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นวุ้นเส้นนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม กระเทียมก็นำมาสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยผักนะครับ ก็จะมีกะหล่ำนะฮะ หั่นซอย แล้วก็แครอท แล้วก็ไข่ไก่ครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปได้เลย จากนั้นก็ติดแก๊สครับ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เป็น กระเทียมครับ เจียวให้เหลืองหอมเลยนะครับ เมื่อกระเทียมของเราเหลืองหอมดีแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ดันไว้ด้านข้างแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ตอกไข่ลงไปตรง ตรงน้ำมันเลยครับ นี่เลย จากนั้นก็ใช้ตะหลิวของเราเนี่ยขยี้ไข่ให้แตกเลยครับ ก็ขยี้แบบให้มันมีความเป็นสีเหลืองแล้วก็สีขาวผสมอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยครับ เมื่อไข่เซตตัวแล้วก็ใส่เป็นวุ้นเส้นลงไปครับ จากนั้นเราก็ตามด้วยผักนะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำมันได้ที่แล้วนะครับ ก็ตามด้วยผักครับ วันนี้ก็จะเพิ่มแครอทเข้าไปด้วยนะครับ แครอทก็จะเพิ่มสีสันให้ผัดของเราเนี่ยมีสีที่สวยงามครับ นี่เลย ผัดคลุกเคล้าเข้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันครับ ก่อนปรุงนะครับ ก็เติมน้ำลงไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลครับ ปรุงแค่นี้ก็จะได้ความหอมของน้ำปลานะครับ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลเพิ่มความกลมกล่อม แล้วก็เพิ่มสีให้สวยงามด้วยซีอิ๊วดำสักเล็กน้อยครับ เพื่อนๆคนไหนอยากใส่เป็นซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ผงชูผงปรุงก็สามารถใส่ได้เลย จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ นี่เลย เห็นไหมสีสันน่ารับประทานมากๆครับ เพิ่มสีเข้าไปนิดนึงครับ ทำให้ผัดวุ้นเส้นของเราเนี่ยดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ ความเป็นซีอิ๊วดำนะครับ กลิ่นเขาก็ไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับ เราใส่ได้นิดหน่อยครับ เพิ่มสีสันให้ผัดวุ้นเส้นของเราสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ตักใส่จานได้เลยนะครับ พร้อมรับประทานแล้ว เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูผัดวุ้นเส้นผัดไข่ของเรา ง่ายมากๆครับเพื่อนๆ หอมมากๆครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเมนูนี้นะครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้เลย และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ